รัฐบาลนี้ <laughs> อยากให้ช่วยจริงๆคือเรื่องราคา ถ้าราคาดีทุกอย่างก็ดีหมด
ถ้าราคาดีทุกอย่างก็ดีหมด
<laughs> ใช่ไหมมีปุ๋ยอะไรก็ได้ใส่มาอะไรก็ดีหมดปุ๋ยถ้าไอ้ราคาดีนั่นแหละช่วงนี้ก็ปุ๋ยขึ้นใช่ไหมปุ๋ยเคมีก็ขึ้น
Okay.
ถ้าชาวสวนจะไปใส่ปุ๋ยจริงๆนี่คิด ต่างกับตรงนู้นต้องใช้นี่ต้องใช้แต่พอมาใส่ปุ๋ยไอ้ยานี่ก็ต่างต้องใช้ซึ่งปุ๋ยแพงคิดดูว่าย้ายนั่นแหละย้ายปุ๋ยราคาลดลงหน่อยนะครับเพื่อได้มาใส่ในสวนยางเพื่อได้เพิ่มผลผลิตได้ ครับสวัสดีครับผมนายเกรียงศักดิ์ ทิพย์พิมล สวนยางประมาณ7 ไร่กว่าครับ ก่อนเคยทำนาแต่เห็นว่านาคือปีหนึ่งทำได้ครั้งหนึ่งแต่สวนยางคือปลูกทีได้ประมาณ30 ปี 40 ปีแล้วก็ได้เราดูแลครั้งเดียวเราก็ดูแลไปยาวได้เลย 18 ปีครับ เมื่อก่อนมันแปลงข้างล่างนี้มันจะเป็นนาพี่ มันปลูกข้างบนสวนยางจะปลูกไอ้พ้นน้ำไปที่ดอน แต่ตรงนี้เป็นที่ว่างก็เลยยางราคามันแพงไงช่วงนั้นโล100 กว่าก็เรามีที่ว่างๆก็ลองมาปลูกดู
Okay.
ก็บางทีก็จ้างถางแนว จ้างใส่ปุ๋ย ตอนนั้นไม่ได้มาดูเองนะเพราะว่ามัน มี หลายอย่างก็ต้องทำใช่ไหมบางทีเวลาไม่ว่าง ก็พอหลังก็เพราะว่ามันใหญ่ขึ้นก็เราสามารถมาดูแลเองได้ประมาณสัก6 ปี 7 ปีประมาณครับ ก่อนที่จะกรีดหน้าได้ <laughs> เพราะว่าจะได้รับผลเลยครับ ที่กรีดมาแล้วก็คือปัญหา ไอ้ยาง ไอ้น้ำยางไม่ออก หน้าแห้งคือว่าไม่ใช่ตายนะถ้าตายใบมันไม่มีไอ้มันแห้ง ขายน้ำครับ เดือนโดยเฉลี่ยประมาณถ้าฝนไม่ตกก็ประมาณ 15-16 เช้าต่อ1 เดือน คนเจ้าของสวนก็อยากได้เยอะพี่ <laughs> เพราะว่าถ้าได้น้ำยางเยอะเราก็ได้เงินเยอะแต่เราก็ทำอะไรให้มันได้ที่ว่าได้น้ำยางมากขึ้นเนี่ยจุดตรงนี้ครับ
Okay.
ตั้งเป้าไว้ก็ถ้าว่านี่ก็ประมาณ 70-80 โลน้ำแบบนี้ก็มันก็ได้แล้วแต่ก่อนตอนก่อนนี่ก็ประมาณ40 โล50 โลอยู่ ในความคิดของผมสวนยางว่าอายุ ก็ประมาณ30 ปีถึง10 ปีมันดีครับ เราไม่ต้องไงปลูกเรื่อยไม่ต้องสร้างเรื่อย <laughs> สร้างมันก็ทีหนึ่งมันก็ ทุนมันก็เยอะครับต้องการดูแลต้นสวนยางอ่ะ หนึ่งเวลาไอ้เล็กมันก็ต้องถางหญ้าตั้งอะไรมันหลายอย่าง คำว่าสวนยางยั่งยืนนี้มาไม่เคยครับ
ไม่เคยครับ
ในความคิดของผมสวนยางยั่งยืนนี้น่าจะหลายปีอะไรแบบนี้ยั่งยืนความคิดของผมนะแต่จริงๆก็ไม่ทราบว่ายั่งยืนความว่ายั่งยืนนี้ เป็นแบบไหน ก็ให้คุณภาพดินอะไรดีแบบนี้พี่ความชุ่มชื้นให้ดินแล้วก็ ให้มีน้ำอะไร รองรับที่ว่าเราสามารถ ที่ว่าฝนไม่ตกเราสามารถใช้น้ำตรงนี้ได้ ถ้าอยากให้หน่วยงานมาช่วยเหลือ หนึ่งเรื่องราคาพี่ ราคานี่ให้มันดีกว่านี้ <laughs> เพราะว่าราคาดีน้ำยางเยอะมันก็ได้ตังค์เยอะถ้าราคาลดของอื่นก็แพงเราก็มันก็ลำบาก ในความคิดของผมนะยางพารา ไม่ต่ำกว่า60ก็อยู่ได้แล้วครับ ต่ำกว่านั้นก็มันก็ต้องอยู่ได้พี่แต่ว่าตังค์มันได้น้อย
ตังค์มันได้น้อย
<laughs> ความคิดของผมที่ว่ายางตายนึ่งนี้ มีผลครับ เพราะตายนึ่งสมมติว่ามีแปลงตายสัก100 200มันก็คือ ผลผลิตของเรามันก็ลดน้อยลงแล้ว เราจะได้เพิ่มไปมันก็ ไม่ใช่ใช่ไหม ความคิดของผมนะอาจจะข้ามไม่ถึงอาจจะมีหน่วยงานอะไรที่มาช่วยเหลือ สิ่งที่ว่าเราไม่รู้บางทีอาจจะเขาให้ความรู้มา เราก็คือเราก็ได้รู้ได้ศึกษาได้เอามา ปฏิบัติได้เอา หาความรู้เพื่อเอามาใส่ต้นยางของตัวเองได้ รัฐบาลนี่ <laughs> อยากให้ช่วยจริงๆคือเรื่องราคา ถ้าราคาดีทุกอย่างก็ดีหมด
ถ้าราคาดีทุกอย่างก็ดีหมด
<laughs> ใช่ไหมมีปุ๋ยอะไรก็ได้ใส่มาอะไรก็ดีหมดปุ๋ยถ้าไอ้ราคาดีนั่นแหละช่วงนี้ก็ปุ๋ยขึ้นใช่ไหมปุ๋ยเคมีก็ขึ้น
Okay.
ถ้าชาวสวนจะไปใส่ปุ๋ยดีจริงนี่คิด ต่างกับตรงนู้นต้องใช้นี่ต้องใช้แต่พอมาใส่ปุ๋ยไอ้ยานี่ก็ต่างต้องใช้ซึ่งปุ๋ยแพงคิดดูว่ายานั่นแหละย้ายปุ๋ยราคาลดลงหน่อยนะครับเพื่อได้มาใส่ในสวนยางเพื่อได้เพิ่มผลผลิตได้